สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกรกฎในช่วงเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ ช่องนี้เราอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนนะคะ ถึง 21 กรกฎาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbuluktan ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดือนมีนาคมนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Ace of Wands Queen of Pentacles ค่ะ Devil นะคะ ตัวของ Eight of Swords Nine of Wands Four of Cups Two of Pentacles The Empress Hermit และใบสุดท้ายของคุณเป็น King of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มีเงินก้อนนะคะ ความรักต้องระวังนะคะ เรื่องของมือที่3 แล้วก็ภาวะหึงหวงค่ะ ความเครียดความวิตกกังวล อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินค่ะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Two of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการงานของคุณค่ะ อาจจะล้นมือเลยนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับบริหารจัดการเงินของคุณค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ เงินอาจจะเป็นลักษณะหมุนซ้ายจ่ายขวานะคะ มีการติดขัดอยู่บ้างนะคะ The Empress ขึ้นมาค่ะ คุณมีโอกาสในการเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ จะใช้สติปัญญาใช้ความคิดตรึกตรองอะไรมาค่อนข้างเยอะเนาะ Hermit ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะใช้ความรู้ประสบการณ์ของคุณแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ไปในทางที่ดีถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยเนาะแต่ว่าตัวคุณนะคะจะมีโอกาสในการเป็นผู้นำเงินกันเข้ามาแต่บางทีมันเหมือนกับมีการ บริหารจัดการที่อาจจะต้องหมุนซ้ายจ่ายขวากันนิดนึงค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับติดขัดนิดหน่อยเนาะในเดือนนี้ค่ะตัวของ Ace of Wands ขึ้นมามีโอกาสในการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆบางคนถ้าคนที่รองานอยู่เนี่ยเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับงานนะคะหรือว่าเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ค่ะ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะการงานของคุณเนี่ยจริงๆคุณทำมาค่อนข้างดีแล้วแต่ว่าตัวคุณยังมีความ เครียดวิตกกังวลนะคะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันพึงพอใจแล้วหรือยังหรือว่าลูกค้าจะพอใจไหมหรือตัวคุณเองยังไม่มั่นใจในสถานการณ์เรื่องของการงานของคุณเองนะคะการเงินก็เหมือนกันค่ะมันไม่ใช่ว่าเงินไม่มีเนาะแต่บางทีค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองอาจจะมีหนี้สินนะคะหรือว่าจะรับภาระอะไรค่อนข้างหนักมันทำให้คุณนะคะไม่มั่นใจในสถานการณ์แล้วก็พยายามที่จะแบบว่า รับงานมาค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะตัวของ Four of Cups ขึ้นมาค่ะบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการที่มีคนมาชวนไปทำงานหรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่พึงพอใจหรือว่าปฏิเสธงานบางอย่างไปเนาะบางคนนะคะงานมันอาจจะเข้ามาเยอะแล้วอาจจะต้องคัดเลือกงานที่ไม่พอใจหรือว่าโอกาสบางโอกาสเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะปฏิเสธไปได้นะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมาค่ะมีโอกาสได้รับเงินก้อนเข้ามานะคะ Devil ขึ้นมาค่ะต้องระมัดระวังเรื่องของภาระหนี้สินนะคะบางคนอาจจะมีหนี้สินที่อาจจะต้องชำระกันค่อนข้างเยอะนะคะมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนสิ่งสำคัญค่ะตาลมองว่าทางออกมันมีขอให้คุณนะคะลองปรับลองจูนนะคะลองหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆค่ะ King of Wands ขึ้นมาเป็นใบสรุปลูกตาลมองว่างานของคุณการเงินของคุณคุณจะมีโอกาสในการหาตาม passion ของคุณเลยนะคะคุณจะทำงานได้ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะเป็นผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสในการที่เหมือนกับมีโอกาสที่จะเหมือนกับเป็นผู้นำนะคะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างไปได้ความเครียดความวิตกกังวลมันยังมีอยู่แต่ถามว่าเงินเข้าไหมมีนะคะแต่อาจจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินที่มีมาก่อนหน้านี้หรือว่ามีช่วงเวลาที่แบบว่าคุณเองอาจจะต้องทำงานค่อนข้างหนักอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลไม่ค่อยมีเวลาไปได้ใช้จ่ายหรือว่า release แบบไปเที่ยวอะไรอย่างนี้บ้างค่ะเหมือนคุณโฟกัสที่งานที่เงินค่อนข้างเยอะสำหรับเดือนนี้แต่ถามว่ามีเงินเข้าไหมมีนะคะมีโอกาสในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ไปได้นะคะความเครียดความวิตกกังวลนะคะตันมองว่ามันจะแก้ไขได้ถ้าคุณน่ะกลับไปมองที่เป้าหมายของคุณ คุณมองได้ค่ะว่าคุณมีศักยภาพอะไรจริงๆแล้วอะค่ะความสามารถคุณมีนะคะแต่บางทีอะค่ะคุณอาจจะเครียดมากเกินไปพยายาม release ตรงนี้บ้างเนาะก็จะดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ในมุมของการเรียนค่ะช่วงที่ผ่านมาน้องๆชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องการเรียนนะคะมีความเครียดวิตกกังวลเดือนนี้คนก็ยังอยู่ใน energy อยู่ตรงนี้เหมือนกันเนาะมันเหมือนมีงานเข้ามาหลายอย่างค่ะแล้วก็เราเองเนี่ยพยายามทำเต็มที่แต่บางทีอะค่ะก็ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์เท่าไหร่นะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยอาจจะในเรื่องของการเรียนเนี่ยอาจจะเหมือนภาวะที่เราอาจจะ งานค่อนข้างเยอะทำให้เราอะค่ะเหมือนกับขาดเวลาในการไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปในส่วนของการที่เราจะต้องแบบเหมือนกับทำงานหนักในเรื่องของการเรียนนะคะเหมือนกับสถานการณ์มันทำให้เราอะค่ะมันเหมือนมาถึง deadline แล้วเราจะต้องทำให้เสร็จ Devil ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการเรียนเนี่ยในมุมนี้อาจจะหมายถึงว่ามองในแง่ดีมันคือการที่เราอะค่ะเหมือนกับใช้เวลาไปกับการเรียนค่อนข้างเยอะอาจจะเรียนหนักก็ได้นะแต่ในอีกมุมนึงค่ะ Devil ยังบ่งบอกถึงภาวะลุ่มหลงนะคะบางคนอาจจะใช้เวลาไปในทิศทางที่ผิดไปเล่นเกมหรือว่าไปใช้ ในส่วนที่ ไปปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ เหมือนกับใช้เวลาไปกับสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหา พี่ตั้มไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้เล่นไม่ได้ แต่บางทีอะค่ะ มันเหมือนเราอะจะต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นอะค่ะ ความเครียดวิตกกังวลมันก็จะยังอยู่อย่างนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเดือนนี้มีผู้ใหญ่คอย support ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ มีอาจารย์จะมีคุณแม่จะมีคุณพ่อที่คอยแบบเป็นกำลังใจคอย support เราอยู่เสมอนะคะ ถ้ามีอะไรเนี่ยอยากให้ลองไปปรึกษาอาจารย์นะคะ เดือนนี้มีโอกาสในการเรียนอะไรใหม่ๆนะคะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ การเรียนการสอบมีโอกาสได้ค่อนข้างสูง แต่ว่าความเครียดความวิตกกังวลก็ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นนะคะ พยายามที่แบ่งเวลาให้ถูกต้องนะคะ พี่ตามมองว่าโอกาสที่ได้คะแนนดีพอสมควรเนี่ยมีอยู่นะคะ ขอให้เราตั้งใจพยายามเท่านั้นเองนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ด้านความรักค่ะ คนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอกับคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือว่าจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะคะ เป็นคนที่มีความพร้อมในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มีฐานะมั่นการงานที่มั่นคงเนาะ ในมุมของตาเนี่ยตามองว่า Two of Pentacles ขึ้นมาบางคนเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1คนเข้าไปก็ได้เนาะ อาจจะมีคนที่พยายามสับรางอยู่ หรือว่าเราเองอาจจะมีคนคุยเข้ามามากกว่า1คน ตัวของ Nine of Wands แล้วก็ Devil ขึ้นมาเนี่ยอยากให้เช็คดีๆเนาะเวลามีคนเข้ามาค่ะ อยากให้เช็คดีๆก่อนว่าเขามีเจ้าของแล้วยังนะคะ Devil เนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบเรา หรือว่าตัวเราเองค่ะอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ Devil มันอาจจะเป็นภาวะที่ลุ่มหลงหรือว่าเป็นมือที่3นะคะ หรือในมุมอีกมุมนึงค่ะอาจจะมีคนเข้ามาลักษณะเป็นคลั่งรักเกินไปนะคะ ฉะนั้นอะไรที่มันเกินพอดีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดรู้สึกเสียใจ บางคนที่เข้ามาค่ะมันอาจจะเป็นไทยที่เราไม่ชอบเนาะ Four of Cups ขึ้นมาอาจจะมีอารมณ์ของการปฏิเสธไปได้นะคะ Ace of Wands แล้วก็ King of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้มันยังไงมีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเริ่มต้นทำความรู้จักกันได้นะคะ ดูตาม passion ของตัวเองไป ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยจะเริ่มจากคนคุยก่อนก็ได้ แต่อยากให้ระมัดระวังคนที่เข้ามานิดนึงนะคะ สแกนกันดีๆเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนจะไว้ใจได้เสมอไปนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Two of Pentacles นะคะ Nine of Wands แล้วก็ Devil ขึ้นมานะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะหึงหวง บางคนเนี่ยอาจจะมีคนมาเกาะแกะกับคนของเรานะคะ แต่ว่า Two of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงภาวะที่เราอาจจะลังเลสงสัย มีความระแวงนะคะ มีความหึงหวงเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ เราจะต้องมั่นใจในตัวของคนของรักของเราด้วยนะคะ การหึงหวงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสร้างถึงความอึดอัดทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้เหมือนกันนะคะ Ace of Wands ขึ้นมาค่ะ มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ตันมองว่าเปิดใจคุยกันนะคะ การที่เราอะค่ะมีความเครียดวิตกกังวลนะคะ เป็นเพราะว่าเราอาจจะรักคนของเรามากนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเราต้องเชื่อใจเขาแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยค่ะ The Empress The Hermit ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าความรักอะค่ะเขายังยกย่องเขายังเลือกเราอยู่อะค่ะตาลมองว่าใช้ วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ เดือนนี้อาจจะมีคนที่พยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ของเรา แต่ว่าถ้าเรารักกันมากพอค่ะ ตันมองว่า Ace of Wands ขึ้นมา แล้วก็ Queen of Pentacles ขึ้นมา ความรักมันมีความมั่นคงอยู่ ขอให้มั่นใจในตัวเขา และมั่นใจในตัวเองนะคะ King of Wands ขึ้นมาเป็นใบสรุป ลูกตาลมองว่าความรักยังมี passion ต่อกัน ถ้าคุณรักคนของคุณมากพอ ขอให้คุณกลับไปโฟกัสที่การดูแลซึ่งกันและกัน มันจะทำให้ความรักยังไปต่อได้นะคะ ระวังภาวะงอน ภาวะอึดอัดนะคะ มีอะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยควรจะหันหน้าไปพูดคุยกัน ไม่ใช่งอน ไม่ใช่แบบ หึงหวงเกินเหตุอะไรเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ ขอให้กลับไปมองว่าคุณค่าของเราอยู่ตรงไหน คุณค่าของเขาอยู่ตรงไหน และมั่นใจในความรักของตัวเอง ถึงจะมีใครพยายามเข้ามาค่ะ แต่ว่าถ้าเรารักษาดูแลคนรักของเราให้ดีพอ ตามมองว่ายังไงอะค่ะ เขาก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกเราอยู่นะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะด้านสุขภาพเดือนนี้นะคะ หนึ่งเรื่องแรกก็คือความเครียดวิตกกังวลนะคะ ความปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือว่าการปวดเบ้าตาอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะ มันเหมือนมีความเครียดค่อนข้างสูงอะค่ะ เราก็อาจจะนั่งทำงานนานๆนะคะ นั่งอยู่ที่เดิมนานๆเนี่ย พยายามปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ หนึ่งคือปวดเมื่อย ถ้าว่าปล่อยไปเรื่อยๆ อาจจะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผิวหนัง ระวังพวกผิวหนังอักเสบเรื้อรัง หรือว่าผิวแห้งนะคะ พยายามทาโลชั่นอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะช่วยคุณได้นะคะ การปวดกระบอกตาอะไรเงี้ยเนาะ ก็พยายาม release ตัวเองจากแบบ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แบบเหมือนกับเห็นภาพสบายตาบ้างหรือพักสายตาบ้างก็จะดีนะคะ ภาวะเครียดปวดหัวไมเกรน อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ พยายามปรับสมดุลร่างกายค่ะ อะไรตึงมากก็ไม่ดี หย่อนมากก็ไม่ดีนะคะ พยายามแก้ไขนิดนึงเนาะ แล้ว Devil ขึ้นมาเนี่ยอยากให้ระวังในเรื่องของโรคระบาดต่างๆด้วย ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษละกันนะคะ ในส่วนของการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับสถานพินิจนะคะทัณฑสถานต่างๆนะคะ จะเป็นการที่เสริมบุญให้กับคุณ หรือจะเป็นการให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้เนี่ยแปลได้หลายอย่างเนาะ ก็คือ1ก็คือแชร์ธรรมทาน 2ก็คือให้ทุนการศึกษา สร้างโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถที่จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้สำหรับเดือนนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเนาะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย และที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะคะ ก็คือการทำบุญกับพระในบ้านค่ะ ขอให้คุณดูแลคนในครอบครัวนะคะ พ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ